สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นนทรีกลการนะฮะมาอีกแล้วนะฮะ มาอัปเดตจักรยานสวยๆให้ชมนะฮะ เสือหมอบนะขอบอกว่าเน้นที่เสือหมอบนะฮะเสือภูเขาเนี่ยมีประมาณ2คันคันหนึ่ง2คันนับคันได้นะฮะ ตอนนี้นี่เห็น คันนี้มาอีกแล้วนะฮะโอ้โห หลายท่านนะฮะรอนะ นี่นะฮะ เป็นเสือหมอบนะฮะโคน่า นี่ โคน่าแต่ว่าที่คันนี้แยกออกมาเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเสือหมอบกาเวล นี่นะฮะสายเบรกสีเขียวแป๊ดเลยซ่อนสายด้วยนี่นะเฟรมซ่อนสาย นี่นะฮะ โคน่านะฮะ ใครอยาก รู้ราคาโทรมาสอบถามได้เลยนะฮะ E935 นะรหัสเขานะฮะ E935 กะโหลกพวงนะฮะ เป็นเสือหมอบกาเวลนี่ นะฮะทำมาสำหรับเฉพาะ ดิสเบรกด้วยนะฮะชุดขับ105นะฮะ105นะ100 fly นี่105เลยนะฮะ นี่เป็นเสือหมอบอีกประเภทหนึ่งนะฮะที่เป็นเสือหมอบที่เอาไว้ลุย นะ gravel นะฮะ gravel ที่เขาเรียกกันนะฮะ มีสมาชิกอ่ะ ถามผมมาเยอะเลยนะอยากจะให้พาไปชมหน่อยนะฮะ ซึ่งจริงๆหายากจริงๆผมไปแต่ละที่เนี่ยไม่ค่อยได้เจอนานๆเจอสักคัน2คันนะฮะเพราะว่าเสือหมอบที่ผมเจอจะเจอแบบนี้ เป็นเสือหมอบทางเรียบเนี่ยนะฮะเสือหมอบทางเรียบนี้ ก็คือเป็นปกตินะแต่ถ้าเกิดผมเจอ gravel มาเนี่ยผมจะก็ถ่ายมาให้ดูนะฮะเนี่ยอย่างคันเนี้ย ทำได้นะเป็น gravel ได้นะเพราะว่าเขาเผื่อตรงนี้ไว้ เขาเผื่อใส่ล้อที่มีแก้มยางที่สูงขึ้นใส่ล้อลุยนะฮะ ซ่อนสายเนี่ยแล้วก็ข้างหน้า จะไม่เหมือนเสือหมอบทั่วไปนะฮะตรงนี้ นะ ตรงนี้เขาจะทำเผื่อล้อที่ใหญ่ขึ้นนะซึ่งจะต่างกับเสือหมอบทั่วไปตรงที่ว่าเขาจะทำแบบใส่ล้อเล็กใส่ล้อเรียบงี้ นะฮะใส่ล้อเรียบแต่เนี่ย นะแล้วส่วนใหญ่จะเป็นดิสด้วยนะฮะเป็นดิสนะ นี่นะฮะ เฮ้ยคันนี้ด้วยหรือเปล่าสกอต นี่ นะฮะ คือเขาจะเผื่อตรงนี้ ให้ใส่ยางแก้มยางที่ใหญ่และสูงได้นะฮะใหญ่ขึ้น นี่นะฮะ โอ้นี่หลายคันเลยนี่3คันเลยมั้งเนี่ย นี่นะฮะ มันกึ่งๆนะฮะแต่คันนี้แน่นอนดูจากลักษณะดอกยางนะฮะแล้วดูลักษณะเฟรมเนี้ยตรงนี้เห็นไหมฮะเขาจะทำกว้างขึ้นนะเนี่ยซึ่งเสือหมอบจริงๆจะทำแคบหน่อยตอนเราใส่ยางประเภทเนี้ยประเภทแก้มกว้างแก้มสูงเนี่ยมันจะติดนะฮะมันจะติดตรงนี้ นะมันจะติดขอบ ติดเขาเรียกว่าติดขอบอะไรวะ ติดขอบไอ้ตะเกียบหน้าตะเกียบหลังนะฮะจะชิด นะแต่ถ้าเกิดเป็นรถประเภทนี้เนี่ย ก็จะทำกว้างหน่อยนะฮะเพื่อรองรับเห็นไหมฮะ แต่จะกว้างหน่อยซึ่งทางนี้จะแคบกว่า นะฮะ แคบจนสนิทยางเลยนะฮะชิดเพราะว่าเป็นทางเรียบเป็นยางสลิดนะฮะ ยางดอกยางเรียบแล้วก็เล็กนี่นะฮะ เป็นเสือหมอบอีกประเภทหนึ่งนะที่กึ่งภูเขานะที่คนนิยมนะตอนนี้ผมเห็นคลิปฝรั่งทำเยอะแยะเลย ก็คือว่า นอกจากเสือภูเขาแล้วนะฮะก็จะเป็นเสือหมอบนะคือหนึ่งอ่ะทำความเร็วได้แล้วก็ลุยได้ด้วยนะฮะลุยได้ด้วยดอกยางอย่างเงี้ย นะฮะก็เรียกว่ารถ gravel นะฮะเสือหมอบสายลุย เนาะ นี่นะฮะ คือไม่เหมือนเสือภูเขานะถ้าเอาลุยจริงๆมันต้องเสือภูเขาแหละนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบว่า ทำความเร็วได้ด้วยแล้วก็ลุยได้ระดับหนึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นคำตอบเลยนะฮะทางลูกรังเอ่ยทางขึ้นเขาเอ่ยแต่ไม่ถึงขนาด downhill นะ downhill ไม่ไหวนะฮะ ถ้า downhill ก็ตีนกาเลยนะอย่างเงี้ย แต่บางคนน่ะผมว่าอาจจะทำได้คลิปของฝรั่งนะ น่าจะกึ่งๆนะฮะคันเนี้ยเต็มที่เลยนะฮะพอดูดอกยางดูอะไรเนี่ย 100% gravel 100% นะโคน่า นะของอเมริกาเปล่านะโคน่า ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะแต่ว่าเพื่อนๆแนะนำผมได้นะเพราะผมน่าจะคุ้นๆนะ ว่าอเมริกานี่แหละโคน่านะฮะ นี่ สาย gravel นะ คราวนี้ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูราคาให้นะเขามีแคตตาล็อกอยู่ไม่ต้องกลัว เพื่อนๆสมาชิกบอกโอ้ดูราคาให้หน่อยเดี๋ยวดูให้นะฮะจานหน้า2ใบผมต้องไปเปิดแคตตาล็อกดูเนี่ย ต้องไปเปิดรหัสนี้ E935 จำไว้แล้วกันนะ E935 นะฮะ ชุดขับ105นี่ สายเบรกสีเขียวเลย นะไม่เห็นนะคันนี้ไม่เคยเห็น gravel นะฮะเสือหมอบแล้วก็2คันนี้ผมว่าน่าจะใช่เนาะแต่เพียงแต่ว่าเขาใส่ดอกยางที่มัน ไม่ได้ลุยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมดูจากตัวเฟรมแล้วเนาะตรงเนี้ยมันห่าง เผื่อยางไว้แล้วเนี่ยกว้างๆนะฮะเผื่อใส่ยาง ขอบแล้วก็ ลักษณะ เนี่ยข้างหน้านะฮะจะกว้างหน่อยนะ รองรับยางที่แก้มสูงกับแก้มกว้างหน่อย2คันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะสกอตกับ คันนี้เป็นอะไร คันนี้สกอตนะฮะ คันนี้เป็น อะไรเนี่ย กานูกานัวหลุยกานัว นะฮะน่าจะใช่แหละกานัว มียี่ห้อเดียวมั้งไม่มีคงไม่มียี่ห้ออื่นนะที่เป็นกานัวอย่างนี้นะ น่าจะเป็นหลุยนะ หลุยกานัว นี่นะฮะเดี๋ยวผมดูราคาให้คันนู้นแล้วกันนะE935 นะเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ เขามีแคตตาล็อกอยู่แล้วนะฮะสมาชิกที่มาดูเนี่ยเขาตั้งแคตตาล็อกไว้ให้เลย นะอยากรู้คันไหนนะนี่เขาตั้งแคตตาล็อกไว้ให้เลย นะฮะ E935 นี่เปิดได้เลยนะฮะตรงนี้ E932 934 นี่ 935 เจอแล้วนี่เป๊ะนี่นะฮะ โคน่านะฮะ ราคา 20,000 นี่ 20,000 เองนะฮะ gravel 105 นะฮะท่อตั้ง 48 นะ นี่ท่อตั้ง 48 นะฮะก็คนประมาณ 165 ขี่ได้สบายๆนะ สายลุยนะฮะจะต่างกับนี่เสือภูเขามี 2 คันนะเทคกับแจน เฮ้ยเดี๋ยวผมทำเสือภูเขาบ้างดีกว่าเพราะว่ามีคนถามหลายคนแล้วว่า อยากจะมาซื้อของที่นี่ นะฮะแต่ว่ามีเสือภูเขาไหมอันนี้คือสายลุยจริงๆของแท้ของแท้นะฮะแท้ๆนะฮะก็คือไอ้พวกเนี้ยคือกระโดดลุยภูเขาวิบากเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างนู้นคือทางลูกรังทางถนนหญ้า นะฮะแล้วก็ในส่วนของทางขึ้นเขาที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกประเภทนะฮะรถรับรองว่าสนุกสนานเลยนะฮะแล้วก็ทางเรียบที่นี่นะเน้นนะเยอะมากนะฮะแบรนด์ดังทั่วโลกเลยนะทั้ง Merida Trek Bianchi Giant Cannondale เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูวันนี้มีเข้ามาใหม่ด้วยเป็นอะไรนะ Wheeler อะไรสักอย่างเนี่ยนะสวยๆงั้นเลย นะเดี๋ยวนี้อัปเดตให้ชมนะฮะ ติดตามคลิปผมไปนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะฮะมาอัปเดตให้ทุกเดือนเลยขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจนะมาดูได้เลยนะนู้นมี Cannondale Classic มาด้วยเว้ยวันนี้ โอ้ย นะ3 คันนะถ้าใครลองดูประเภท gravel นะที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ2 คันนี้ ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะแต่ว่าผมดูลักษณะแล้วน่าจะใช่เพียงแต่ว่ายางนะฮะยางมันเป็นยางไม่ชัดเท่านั้นเองยางออกกึ่งๆทางเรียบนะแต่คันนี้ยางชัดเจนนะฮะเปลี่ยนยางให้ชัดเจนนะ นี่นะฮะ สนใจเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะฮะแล้วก็แผนที่ต่างๆใครมาที่ร้านได้เลยเห็นบอกว่าต่างจังหวัดก็มานะฮะมากันเยอะเลยมาทำธุระที่กรุงเทพมาหาลูกสาวเอ่ยแล้วก็ให้มาที่นี่นะฮะมาถึงปุ๊บเลือกรถ จ่ายมัดจำหรือจ่ายเรียบร้อยปุ๊บทางร้านส่งให้ตามไปให้เลยมาเลือกรถมาลองขี่ได้เลยนะฮะที่นี่นะฮะ สายหมอบนะฮะสายหมอบ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะฮะ สายหมอบนะขอเน้นว่าสายหมอบนะ สายเลสซิ่งสายทางเรียบสายหมอบนะฮะ เสือภูเขามีบ้างเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูตามคำเรียกร้องนะฮะเสือภูเขาบ้างมีสมาชิกบอกเสือภูเขาบ้างเสือภูเขาบ้างเดี๋ยวตามคำเรียกร้องนะ2 คันที่เหลือนะฮะ